ดวงชะตาของคนเกิดปีระกา ประจำ ชาวปีระกาจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการงานและการเงินด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคล ส่งผลให้การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนอกจากนี้การจับมือกันระหว่างดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ยังส่งผลให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จในด้านการเงินอย่างไม่คาดคิด ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนชาวปีระกาจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพอย่างไรก็ตามการทำงานในช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ชาวปีระกาควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น การเปิดใจรับฟัง และเรียนรู้จากประสบการณ์ของเพื่อนร่วมงาน จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมทุนที่น่าสนใจในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการติดต่อจากลูกค้าต่างประเทศหรือได้ขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆ การสร้างเครือข่ายและการเข้าร่วมกิจกรรมทางธุรกิจจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในเดือนนี้ชาวปีระกาควรใช้โอกาสนี้ในการพบปะผู้คนใหม่ๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางธุรกิจการเข้าร่วมสัมมนาหรืองานแสดงสินค้าอาจนำมา ซึ่งโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลดีต่อด้านการเงิน ทำให้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนระยะยาวการวางแผนการเงินที่รอบคอบจะนำมา ซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่ชาวปีระกาควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความรอบคอบมากขึ้นชาวปีระกาควรใช้เวลาในการศึกษา และวิเคราะห์ตลาดอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน รายได้จากการทำงานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโครงการพิเศษ ผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจค้าขายจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส และการเติบโตด้านการตลาดและการขยายธุรกิจ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีในช่วงนี้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขาย และขยายฐานลูกค้า ชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์และการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเข้าร่วมเครือข่ายทางธุรกิจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการเติบโตการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญพิเศษ ในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ในการบริหารจัดการธุรกิจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนชาวปีระกาควรพิจารณาการนำระบบ e-commerce หรือแอปพลิเคชันมาใช้ในการจัดการสต็อกสินค้าและการบริการลูกค้าเพื่อยกระดับธุรกิจให้ทันสมัย และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนชาวปีระกาจะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือทรัพย์สิน อาจเป็นโบนัสพิเศษ การปรับเงินเดือน หรือผลกำไรจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษา ซึ่งจะนำมา ซึ่งประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง การพัฒนาทักษะและการเรียนรู้จะเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านดิจิทัล และเทคโนโลยีการเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการทำธุรกิจการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคจะช่วยให้สามารถปรับตัวและพัฒนาธุรกิจได้อย่างทันสมัย ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานและพันธมิตรจะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ หรือได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางธุรกิจการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาว การตัดสินใจสำคัญสำคัญในช่วงนี้ควรอาศัยทั้งสัญชาตญาณและข้อมูลที่รอบด้าน เพราะจะส่งผลต่อความสำเร็จ ในระยะยาวการรับฟังความคิดเห็นของทีมงานและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืน ชาวปีระกาควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะความเครียดจากการทำงานการหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้มีพลังในการทำงานอย่างเต็มที่การจัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและความสุขในชีวิต เพื่อให้ได้รับพลังงานที่ดีที่สุด ในชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี และการสื่อสารการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จะช่วยเพิ่มมุมมองและโอกาสทางธุรกิจการดูแลสุขภาพและรักษาความสมดุล